สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ตี๋น้อยจะมาขึ้นสาย CURADO นะครับ เอ็ม จี แอล เจ็ดสิบ นะครับพี่ๆครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็นเซตของลูกค้าในงบ หมื่นห้าพัน แล้วกันนะครับพี่ๆครับ ใส่สาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นสายญี่ปุ่นนะครับก็เป็นสายโยซูรินะครับ พี อี หนึ่งจุดห้า ตัวนี้จะบอกนะตัดมาที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ตัวรอก CURADO MGL เจ็ดสิบ ตัวนี้นะครับตี๋น้อยก็ได้ทำรีวิวไปแล้วนะครับก็ลูกค้าซื้อเป็นเซตไปเลยนะครับพี่ๆใส่กับคัน Shimano X Pi ความยาว หกฟุตห้า นะครับ Medium Light บี เอฟ เอส นะครับตัวนี้จะเป็น weight เจ็ดสิบสี่ นะครับ เจ็ดถึงสิบสี่ ปอนด์นะครับ weight เหยื่อ ห้าถึงสิบห้า กรัมนะครับตัวนี้ก็ต้องเรียกได้ว่า weight นี้นะครับพี่ๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่คุ้น weight เจ็ดสิบห้า Medium Light บี เอฟ เอส นะครับซึ่งปกติถ้าเป็นงานปลาช่อนเนี่ยพี่ๆก็จะรู้จักหรือว่านิยมกันใน weight แปดสิบห้า แปดสิบหก หรือว่า แปดสิบเจ็ด นะครับแล้วแต่บริษัทจะ บอกมาในตัวคันเบ็ดนะครับก็วันนี้เอามาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่ๆที่รู้จักกับ weight นี้แล้วนะครับแล้วก็ชื่นชอบกับ weight นี้นะครับไม่ว่าเอาไว้งานตีกบยางกบไม้นะครับเล่นงานปลาช่อนหรือว่างานเคาะปลั๊กกระพงนะครับคันตัวนี้ก็นะครับมาจากงานเคาะปลั๊กละกันนะครับส่วนใหญ่เดินหนอน Texas rig นะครับตีปลากรอนะครับในงานกระพงจะนิยมกันอย่างมากแล้วก็จะเป็นในงานของช่อนบุฟเฟ่นะครับแต่พี่ๆสายปลาช่อนข้างทางนะครับหมายอาจจะไม่ลกมากนะครับนะครับก็แนะนำใช้ได้นะครับตี๋น้อยก็แนะนำนะครับในตัวนี้หกฟุตห้า Medium Light บี เอฟ เอส นะครับ weight เจ็ดสิบสี่นะครับ weight เหยื่อ ห้าถึงสิบห้า กรัม นะครับพี่ๆห้าถึงสิบห้า กรัมก็เรียกได้ว่าเราตีกบยางนะครับเจ็ดกรัมนะครับจากที่ผู้ผลิตนะครับได้ทำออกมาเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ หกจุดห้า หก หรือว่า เจ็ดเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ร่วมกันนะครับกับเซตแบบนี้ได้แล้วเพราะว่าตัวรอก CURADO MGL เจ็ดสิบ นะครับก็เป็น body ของรอกนะครับไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับเราก็อยากจะเล่นงานที่มันเป็นงานนะครับเบาๆลงมาหน่อยนะครับก็แนะนำเป็นเซตนี้นะครับพี่ๆในงบนะครับ หมื่นห้าพัน ละกันกลมๆนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวตี๋น้อยจะขึ้นสายนะครับให้พี่ๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งตัวรอกนะครับไปดูย้อนหลังกันได้นะครับตัวนี้ CURADO MGL เจ็ดสิบ นะครับก็ทำรีวิวไปแล้วเดี๋ยวตี๋น้อยพูดถึงสเปคให้พี่ๆได้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆครับ CURADO MGL เจ็ดสิบ นะครับตี๋น้อยเข้ามานะครับทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะครับรอบ เจ็ดจุดสี่ เบรก ห้าจุดห้า กิโลนะครับน้ำหนักรอกเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมเท่านั้นเองลูกปืน แปดบวกหนึ่ง ball bearing นะครับแล้วก็อัตราการเก็บสายอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรต่อหนึ่งรอบนะครับอันนี้เป็นสเปคคร่าวๆนะครับที่ตี๋น้อยนะครับบอกให้พี่ได้ฟังเดี๋ยวมาขึ้นสายกัน พี อี หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรหมดไหมนะครับกับตัว CURADO MGL เจ็ดสิบ นะครับพี่ๆครับเดี๋ยวมาชมกันครับโอเคนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวตี๋น้อยจะขึ้นให้พี่ๆได้ชมนะครับก็ใช้ตัววัดระยะสายนะครับช่วยด้วยนะครับในการดูว่านะครับจะจุสายได้เท่าไหร่นะครับพี่ๆครับ โอเคนะครับ ก็ตีน้อยตั้งตัว กรอสายนะครับให้มีความหนืดอยู่พอสมควรนะครับเพื่อที่จะให้สายนั้นนะครับเข้าไปแน่นสปูลนะครับไม่กดทับกันนะครับพี่ๆครับ ตีน้อยกอไปเร็วๆเลยนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวให้พี่ๆได้ชมนะครับ ว่าสายยูโซรินะครับสายญี่ปุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับจะหมดหลอดไหมนะครับพี่ๆครับ พี่ๆที่สนใจกับเซตนี้นะครับพี่ๆครับไม่ว่าจะเป็นรอกหรือว่าคัน Shimano X-Ply ก็สามารถสั่งซื้อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้นะครับพี่ๆครับ คัน Shimano X-Ply นะครับ Bait Casting เนี่ยก็จะมีหกฟุตสาม แอล บี เอฟ เอส หกฟุตห้า เอ็ม แอล บี เอฟ เอส นะครับหกฟุตสิบ เอ็ม นะครับแล้วก็หกฟุตเจ็ด หกฟุตเจ็ดเอ่อ เอ็ม เอช Medium Heavy นะครับแล้วก็จะเป็นเจ็ดฟุตนะครับ เอ็ม เอช แล้วครับเจ็ดฟุตสอง เอช นะครับสิบสอง ยี่สิบห้ามีให้เลือกหลายเวทนะครับตั้งแต่งานเคาะปลั๊กไปจนถึงงานชะโดปลาป่าเลย ตีน้อยกอแป๊บเดียวหมดหลอดแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับหมดแล้ว อ่าให้พี่ๆได้ชมตัวเลขนะครับ ปึ๊บ โอเค พอดีเลยนะครับพี่ๆครับ ปึ๊บให้กล้องจับโฟกัสนะครับ ให้พี่ๆได้ดูนะครับตัวเลข ปึ๊บนี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเมตรนะครับอาจจะมีเศษเล็กน้อยนะครับใส่กับตัว CURADO เอ็ม จี แอล เจ็ดสิบ นะครับสายญี่ปุ่นนะครับความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสายสีเทาแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับสายสีเทานะครับชุดนี้นะครับงานกบยางกบไม้นะครับงานเคาะปลั๊กนะครับงานช่อนงานกระพงกระสูบได้อย่างสบายๆในงบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับวันนี้ก็จัดเซตนะครับแล้วก็ขึ้นสายเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆนะครับซื้อหานะครับชุดเคาะปลั๊กงาน ปลาช่อนนะครับเทพๆสวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานกันสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับตีน้อยมีบริการจัดส่งให้นะครับพี่ๆวันนี้มาเป็นข้อมูลกันสำหรับรอก Shimano CURADO เอ็ม จี แอล เจ็ดสิบ ประกบกับคัน Shimano X-Ply ปี ยี่สิบสอง หกฟุตห้า Medium Light บี เอฟ เอส นะครับ Best Finesse System นะครับก็ให้พี่ๆได้รับชมกันขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์แอด เฟซบุ๊ก เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ